สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ <laughs> กล่องอยู่ทางใด หันโทรศัพท์ผิดด้านพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เอ้ย คันบ่ถ่ายวิดีโอก็บ่อั่นส่ง message มาเนาะคนก็ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ <laughs> ฝนตกลมแรงค่ะพี่น้อง ออกมาเมื่อกี้นี่ฝนตกห้ามบุ๋มถือตะกร้าว่าบุ๋มว่าจะมาเก็บอันผักชีลาวค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะมาเก็บผักชีลาวฝนตกห้ามบุ๋มเนี่ยมายืนหลบฝนอยู่นี่ฝนนั่นได้ยินเสียงบุ๋มบ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนหยุดไปฝนหยุดแล้วค่ะดีสิได้เข้าสวนไปเก็บผักชีลาวค่ะมื้อนี้บุ๋มจะอันเฮ็ดลาบเฮ็ดเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยค่ะวันนี้ผักชีลาวย่านมันอันใบมันแก่ก่อนเนาะใบมันแก่มันก็สิเอาเหลือไว้ถ้าเฮ็ดเอาแนวนำนั่นล่ะค่ะ เพื่อนสิมาหาก็สิเก็บฝากเพื่อนนำเนาะเดี๋ยวมันจะเบิด มันจะหมดฤดูแล้วค่ะ เอาไว้มันก็แก่แดดค่ะพี่น้องใบมันสิเป็นแดงๆแล้วค่ะพาเราไปเก็บผักชีลาวนำกันค่ะพี่น้องค่ะ หมู่มาแล้วส่ง message มาแล้วไปเก็บผักก่อนนึ่งข้าวไว้เลยสิไหม้หม้อ ผักชีลาวนี่บุ๋มก็เก็บกินเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งใบเขาเหลืองมาล่ะเพราะว่าบุ๋มหยุดหยุดให้ปุ๋ยให้หยังล่ะเนาะเทิงแดดแน่ฝนแน่ค่ะ ดีตัวเขาบ่น็อกค่ะพี่น้องเทิงแดดเทิงฝนเทิงร้อนเทิงอ้าวอยู่นี่บุ๋มสิเก็บจั่งซี้เก็บจั่งซี้ค่ะไอ้แล้วก็ปล่อยให้เขาแก่ไปเลยค่ะ เขาจะได้เอ่อออกดอกมาให้เรากิน อืมไปออกดอกมาให้เรากินว่าซั่นออกดอกมาให้เราเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไปค่ะมื้อนี้อาจจะเป็นรีบๆแหน่ฝนก็บ่หยุดว่าสิได้อั่นเข้าสวนเก็บผัก เป็ดก็พอเป็ดปล่อยเป็ดออกมาเล่นน้ำฝน อยู่ในคอกมันก็สิจื้นสิแฉะ เห็นบ่นี่รอยบุ๋มเก็บผู้ใดมาบุ๋มก็ฝากกระต้อนเขาเป็นกระสอบกระสอบพู้นพี่น้อง กระสอบของบุ๋มนี่คือถุงหิ้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> หมู่หลายค่ะ แบ่งแบ่งกันผู้ละกำสองกำสามกำไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะก็ว่าบุ๋มสิปลูกผัก ปลูกกินเจ้าของแหน่แบ่งหมู่แบ่งพวกฝากต้อนเขาพร้อมเนาะค่ะเนาะต้อนหมู่ต้อนพวกหมู่ก็มีแต่หมู่รุ่นพี่ล่ะค่ะ <laughs> หมู่รุ่นพี่หมู่รุ่นน้อง รุ่นเจ้าของบ่ค่อยมีดอก ได้ไล่กันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คนอีสานนำกันเนาะเราปลูกได้เพิ่นปลูกบ่ได้ก็แบ่งกันไป แบ่งกันกินค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีเวลาผู้นั้นก็ปลูก นี่เห็นบ่เอาไปกินกับลาบค่ะ มัก ขาดบ่ได้กินกับขนมจีนก็แซ่บกินกับข้าวปุ้นมื้อนั้นบุ๋มลาวกินตั้งแต่ผัก เส้นบุ๋มก็บ่ค่อยกิน ตีนไก่บุ๋มแฮ่งบ่ค่อยกินคัก <laughs> ม้วนแต่ผักแต่ผักใส่โลดม้วนผักใส่ อื้อมึงนี่พี่น้องไปกันเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มาส่ำนี่ล่ะค่ะฟ้าวไปเฮ็ดอั่นกับข้าวกับน้ำก่อน ไฟสิไหม้หม้อข้าวนี่เห็นบ่ใบมันเหลือง มันแดดค่ะวางสองมื้อมานั่นแดดสามสิบสามสิบเอ็ดองศาแดดจัดมากนี่ แดดจัด ผักชีลาวมันก็บ่ค่อยมักแดดจัดแดดร้อนปานนี้เนาะ ส่วนมากเพิ่นก็ปลูกแต่หน้าหนาวล่ะค่ะ มันจั่งได้กินพี่น้องค่ะ ไปกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ